ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำวันที่ 4 เมษายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 56 56 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 19 19 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 719 719 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำวันที่ 4 เมษายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้นะเด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ หากท่านชอบก็กดไลค์ หากถูกใจก็กดแชร์ แชร์กันไปเยอะๆ เด้อจ้า แฟนคลับทุกคนจ้า แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า